ครับเจ้าสบายดีพี่น้อง ผมอ้วนบ่าวลาวคือเก่ามาเนี่ย อ้วนบ่าวลาวพากินพี่น้องสิพาพี่น้องกินแกงเห็ดมาเนี่ยทาง เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อมากินแกงเห็ดกันเลยมาเนี่ยถ้าว่าเพียงกันใดขอโทษขออภัยหลายพี่น้องกินได้แบบ
ไม่ได้ว่า
แกง แกงเห็ดกับเห็ดเองแซ่บเองพี่น้องมันมีแต่เห็ดเห็ดกินเองเลย
อันนั้นพี่ก็พี่ใจจะกินบ้างแบบนะ
นี่เด้อกินบ่
แกงเห็ดมากินมันกินกระปิ เผ็ดปะเผ็ดปะ
อันนี้นางโคสาวได้นางข้างๆ
ฮะ
บอกแต่มีอย่างนี้นะสู
เผ็ดปะ
เนาะ แซ่บแซ่บแซ่บรู้สึกเกี่ยวกัน
แล้วก็ตักกระดูกใส่จานอะไรกับบัว
เนื้อนางนี่เคี้ยวผักเนาะ บอกว่า
เสียงโทรศัพท์ใคร ไก่หรือหมู
ไก่
หมู มันคือเกินนะปะ มันทอดกินบ่คักนะ
อืม มันจะสู่อ่ะ
อืม ใส่ฟ้าเลยค่ะ ถุงขยะเยอะแยะ
นี่ไง อันนี้จะกินอีกไหมล่ะ
ขึ้นรถ
มันจะกินไหม
ขึ้นรถนะ
กล้วยไม่ใช่
เป็นยัง กล้วย เปลือกของฉันนะ
ขึ้นบ่
เอาก็ทิ้งแล้ว อืม อืมแซ่บ
กินอย่างคือบอกว่าอุตส่าห์
อืมชอบเลย
กินซื่อๆเขาก็ที่มาเบิ่งเลยนะใจ
ชอบเลยพี่น้องเริ่มเด้อ เห็ดเองแซ่บเอง หนึ่งเห็ด นี่ก็การเห็ดพี่น้อง
ต้องแกงน้ำหน่อยจริงๆเนาะ
ไม่ใช่มันจะแซ่บ
อืม
เอาร้อนหน่อยเห็นไหมมันเป็นน้ำมันนึ่งมาทราบนี่นะ
มันควันควันมาออกมา
ควันแค่ถูกคนคนคนอ้วนเป็นอยู่
คนมาหอด โตหวน
อืม กูจะช่วยหัว
ไปเข้าเลยเนาะ กินกันเลยพี่น้องเด้อเป็นไง เบิร์นซิมีเมนูใหม่พี่น้องเมนูกินมาม่าคือเรา
มันเย็นแซ่บเลย
ก็สมัครขัดนกกัน
งั้นก็จิ้มไปมันเย็นพอกิน ไปนอนไป เดี๋ยวจะกินหา
เดี๋ยวขาหางครับน้อง
ตื่นมาด่าเรื่องเหลือจะกระโดดมา
แค่เห็ดแต่กระดูกงัวพี่น้องก็ได้บ่เคยกินไปเห็ดลองเด้อ
ถ้าต้มเปื่อยมันทำมันร่อนเองเนาะ ให้เจออยากกินข้าวไง
นี่คนแห้งสนุกพี่น้องเลย
เขาจะโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
จ้าแล้วกูหลงมานั่งถามเขามาเตรียมไว้ให้เขาเนี่ยหาโมงแล้วกูไปนึ่งข้าวกับกูอ่ะ
ถ้าเอากระดูกหมูออกตั้งแต่เมื่อคืน แบบเมื่อเมื่ออื่นแกงเห็ดจากกระดูกหมูเนาะ พอดีหลันนะวง ออกไปเห็นเห็ดเหมือนตัวห้างอาจารย์แล้วเอามาเห็ด
จะหลานมาได้นะทำไมเนาะ นะ ไม่บอก
ไม่ได้นะตลาดมันเป็นแพ็คแพ็คละยี่สิบห้าบาทแล้วเนาะ
เราต้องแค่ได้
ราดมันแค่ราดแต่ว่าไม่เถิด ไม่เถิดจังจีแล้ว
มันจะเข้ามาได้
แล้วว่ามีคนปลูกข้างใน เขาออกมาขาย และบอลเจ้าจื้อมื้อนั้นก็สี่หนึ่งค่ะจะกินทันแหละ
แล้วเขาจะมาซื้อมาโลหนึ่งเขาเสียส่ง ส่งให้แซ่บไหม เฮ็ดอันนี้กับเฮ็ดส่งเรากินบ่ได้
เขาก็หนึ่งก่อนแล้วก็มาใส่ตำพริกใส่ตำกระเทียมกับข้าว
อืม เดี๋ยวเมื่อใหม่สิซื้อมาถุงหนึ่ง
เมื่อวานเขาถามแล้วนะ น้ำบุ๋มไม่มีเห็ดเหรอ มันบอกว่า ไม่เห็นเขาออกมาขายแล้วน่าจะไม่มีมั้งมันไม่ออก
แซ่บเลยพี่น้องเลยมาเด้อมาเด้อ แซ่บบ่ ก้มหนังกินอย่างเดียวเลย
แล้วไปแซ่บแล้วอิ่มตั้งเฮิงแล้วนะ
นี่มันได้ใส่กระแต
น้ำพริกปลาทูไอ้น้ำพริกอีหยังก็
กูเป็นไม่ได้กินข้าว
มันไม่ซื้อเข้าไป
กูขับไปกินแต่ข้าว
แค่ไก่ ครับหรือเปล่า
กินอันนี้แล้วก็กินอย่างว่า อืมกาแฟมันเป็นเดี๋ยวชู
ก็ ป้าถามแบบ ถามเมื่อเช้าว่ากินกาแฟเป็นยังไง ถ้ามันเห็นแล้วบอกเลย มือตีนเราสั่น
มันนี่ก็เป็นอีก
มันแห้ง
มออันกินข้าวลงไปแล้วกินข้าวแล้วละกันอ้วนอาจารย์อันแกงไก่ไปหาเขากินเขากินแล้วเขาก็กินลงเพราะว่าตอนแรกเราหู้อยู่ว่ามันแห้งใช่ไหมล่ะ แล้วก็กินอันนี้ลงไป พอมันออกฤทธิ์อ่ะ ประมาณสายๆน่ะ
ถ้าคนในโรงงานแบบน้ำหนักแปดสิบมันจะพร้อมไหม
หัวใจจะละลาย เหตุงานเมื่อยๆแล้วก็มืออันแบบมันมันวูบวีบวูบวีบ ไล่เท่าแก่มาปุ๊บ โวยวายเท่าแก่ให้เท่าแก่ไปหายาหมองมาให้
แต่กินกาแฟเนี่ยอารมณ์แปรปรวนนะ
บอกว่า
อืม กินกาแฟเนี่ยอารมณ์แปรปรวน เหมือนสติมันไม่อยู่
มันแห้งอะไรเลยอืมย่อมห้าม
อืม พอยังอัดคลิป
ไม่รู้คนมันแบบมันคิดแล้ว มันวิ่งมาแท้
จบขอเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ทาง เอฟ ซี ฝั่งไทยของเราด้วยพี่น้องจบขอเพียง
ก็ให้ว่าช้าๆ
สบายดีพอพอเอาไว้เลย